เมื่อก่อนละเลยตัวเอง ผิวแห้ง ผิวหน้าหมองคล้ำ รอยต่างๆ เม็ดสีต่างๆโทรมลง ถ้าไม่ดูแลตอนนี้แล้วเกิดมันไปแล้วเนี่ยไปเลยนะ เราก็ต้องเลือกตัวที่เราสามารถประหยัดเวลา เจอตัวนี้เลยค่ะที่ใช้แล้วรู้สึกว่าดีแล้วก็จบเชอร์โพเซ่เขาเป็นนวัตกรรมใหม่ที่ใช้งานได้ดีมากๆ สะดวกเพราะว่าบางทีคือถ้ามันหลายขั้นตอนในการบำรุงอ่ะเราก็จะเสียเวลามากแต่อันนี้คือเป็นแผ่นแผ่นเดียว
ค่ะ ค่ะ
เขาจะมี 2 ด้านคือด้านที่เป็นปุ่มนูนกับด้านเรียบตุ่มๆเนี่ยเช็ดก็คือเหมือนสครับขจัดเซลล์ผิวก็เหมือนเปิดรูขุมขนให้การบำรุงในขั้นตอนถัดไปดียิ่งขึ้น
อ่าใช้ ตุ่ม
ด้านเรียบเป็นมาร์คแปะคือแค่นี้เลยประหยัดเวลาหนึ่งสองก็คือพลอยก็ไม่อยากหลายขั้นตอนอันนี้คือตัวเดียวขวดเดียวจบ
แปะทิ้งไว้ ค่ะ
สารสกัดที่เขาใช้เนี่ยมีรากต้นแองเจลิกาเป็นแบรนด์แรกและแบรนด์เดียวในประเทศไทยเนี่ยที่เขาเอาสารสกัดตัวนี้มาใช้ตัวนี้จะช่วยลดความหนาแน่นของเม็ดสี
ค่ะ
pigment ต่างๆ ให้ดูกระจ่างใสขึ้น ดูจางลงขึ้นแบบว่าไม่หนาแน่นเหมือนเดิม คือมีวิตามินอ e สูงมากๆ ช่วยทำให้ผิวขาวกระจ่างใส มีอีกตัวหนึ่งที่ดีมากๆ ตัวนี้เขาบอกว่าดูจากฝ่ามือเราด้านนี้กับด้านนี้ฝ่ามือฝั่งนี้จะเข้ม แต่ว่าฝั่งนี้จะขาว เพราะว่าเรามีตัวโปรตีนตัวหนึ่งค่ะ ที่ทำให้ลดเม็ดสีเมลานินต่างๆ ช่วยเรื่องความกระจ่างใสได้ดี
รู้สึกยังไงคะครั้งแรกที่ใช้
เป็นคนผิวแห้งอยู่แล้วค่ะ แต่พอใช้แล้วรู้สึกว่าผิวแบบชุ่มชื้นขึ้นอย่างเห็นได้ชัดรอยต่างๆ ที่เรามีเม็ดสีหรือว่าแบบอะไรต่างๆมันดีขึ้น
ริ้วรอยเล็กๆเนาะอะไร จุด ดำๆ
รู้สึกว่าใช้ไปไม่นานเนี่ยก็รู้สึกได้ว่าผิว
ค่ะ